กุ้งแดงจตุจักร 10 แถม 2 ในราคา 100 บาท กับกุ้งแดงเหมือนกัน สั่งซื้อออนไลน์มาตัวละ 3 บาท เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับว่ามันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ในคลิปวิดีโอนี้จะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวผมจะขอเริ่มต้นจากกุ้งแดงจตุจักร 10 แถม 2 ก่อนเลยละกันนะครับ รู้สึกว่าไซส์ที่เราได้เนี่ยจะเป็นไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยครับ ตอนนี้มีออกลูกบ้างแล้วนะครับ ตัวสีแดงแป๊ดอวบอ้วนแบบนี้เลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นกุ้งที่ผมทดลองสั่งซื้อออนไลน์มา เห็นว่าราคาถูกดีครับ ที่เราจะสั่งซื้อนะครับ จะต้องสั่งซื้อครั้งละ 100 ตัวนะครับ เป็นเงิน 300 บาทครับ แต่พอเอามาลงอ่างนะครับเขาก็เป็นกุ้งสีแดงนี่แหละครับ แต่สีก็จะไม่ได้สดเท่ากับ 10 แถม 2 นะครับ เพื่อนๆบางคนก็บอกว่าเป็นกุ้งยุง บางคนก็บอกว่าเป็นกุ้งเหยื่อ บางคนก็บอกว่าเป็นกุ้งเชอรี่ บางคนก็บอกว่าคือลูกกุ้งแดงครับ สรุปแล้วจริงๆเขาคือกุ้งอะไรกันแน่ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ